ฮัลโหลทุกคน ดู กินจนเหลือปกติไม่เหลือนะทุกคน นี่ กินจนเหลือ อู้ ในรอบประวัติศาสตร์ หรือเอาไปให้ตัวอื่นกินหรือเปล่านี่ถุงเงินกินหมดเลย ฮัลโหล ถุงทองสุดยอดมากวันนี้วันที่สิบเจ็ด เดือนเก้าปีหกสี่ถุงทองคลอดลูกแล้วเมื่อประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนสกาย ฮัลโหลสกาย ทุกคนเดี๋ยววันนี้หมอจะมาบอกวิธีการดูแลแม่หลังคลอดนะ ก็นี่เป็นสูตรโครงสร้างของสกาย ก็เป็นสูตรโครงสร้างที่ส่งไปให้ทุกคนใช้นั่นแหละ ในสูตรโครงสร้าง ของที่ส่งไปให้ทุกคนใช้หมอจะแพ็คอย่างนี้นะทุกคน นี่เป็นถุงอย่างนี้แหละแต่อันนี้คือใช้ ใช้เอ่อกับ เฉพาะตัวนี่สกาย อืมนี่จะเป็นอย่างนี้นะ สูตรโครงสร้างของลูกวัวแล้วก็ จะมีนม จะมีนม นมอีกกระปุกหนึ่งก็บรรจุกระปุกแบบนี้แหละแต่ สามวันแรกถ้านมแม่ดีถุงทองนมดีอย่าเพิ่งเสริมนมให้ลูกนมอย่าเพิ่งเสริมนมให้ลูกวัว ให้มันกินนมแม่ให้เต็มที่ก่อนเพราะในนมแม่จะมี ภูมิคุ้มกัน จากแม่สู่ลูกมีอิมมูนมีมีภูมิคุ้มกันต่างๆมีสารอาหารที่เข้มข้นมากๆหลังจากนั้นค่อยให้นมวันที่สี่ที่ห้าขึ้นไปค่อยให้นมละลายกับ สูตรโครงสร้างแต่วันนี้สูตรโครงสร้างให้ได้เลยเพราะว่าในสูตรโครงสร้างจะมีวิตามินแร่ธาตุ คีเลตธาตุเหล็ก ต่างๆไม่ต้องฉีดยาแรกเกิดสำหรับลูกวัว นะซึ่งโดยทั่วไป ในฟาร์มหรือทั่วๆไปเขาก็จะฉีด ธาตุเหล็กวิตามินและธาตุให้ลูกวัวแรกเกิด อันนี้คือถ้าใช้สูตรโครงสร้างแล้วไม่ต้องฉีดอืมสูตรโครงสร้างของสกายโดยเฉพาะ อืมก็เปิดก็จะเปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนก็คือเป็นสูตรเดียวกันนี่แหละทุกคนแต่หมอเอามาใส่กระปุกอืม นี่หมอเอามาใส่กระปุก มันจะหยิบใช้ได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าส่งให้ทุกคนก็จะใส่ซองแบบนี้เพื่อง่ายต่อการจัดส่ง นะจ๊ะทุกคนแล้วก็จะมีช้อนนี่ช้อนช้อนที่เรากินข้าวนี่แหละ อ่า สูตรโครงสร้าง ไหนละตะเหลียว ขวดเอามาให้แล้วนี่ช้อนสูตรโครงสร้างเนี่ยใช้สามหางช้อนนะทุกคนตักขึ้นมาอย่างนี้ นี่สามหางช้อนนี่ประมาณนี้ แล้วก็ เห็นไหมทุกคนมันโฟกัสไม่ได้ นี่สามหางช้อนอย่างนี้นะ แล้วก็ขวดที่ ตะเลียวจับ ขวดที่เหมาะสมมากที่สุดคือขวดสปอนเซอร์ อ่า แล้วก็แย่ลงไป อืม เราต้องการเข้มข้น สามหางช้อนนะ ตาเหลียว ระวังตก
มันต้องพี่มันอันตรายมาก
อืม
อันตราย
<laughs> ด้วยความเที่ยงตรง
เสี่ยงกับ
นะ ทุกคน นี่ สามหางช้อนแบบนี้ อืม
จบ
แล้วก็ เขย่าเขย่าเขย่า เช็ค อืม
โอ้ยเสียเสียกันเร็วหดนะ
กลัวแม่มันใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
แง่มันนี่เดีย
แม่มันอยู่นี่ นี่
นี่เดีย
แล้วทีนี้ทุกคน สำหรับแม่นะ ในนี้ ถ้าใครมีกากน้ำตาลสีดำๆแบบนี้จะเป็นกากน้ำตาลนะทุกคน
เอายา
ใส่กากน้ำตาลแล้วก็ เอ่อ ใส่เกลือหนึ่งกำมือ อืม กากน้ำตาลก็ประมาณครึ่งโลนะตาเหลียว น้ำประมาณสิบห้าลิตร อันนี้มันถังยี่สิบลิตร แล้วก็ทุกคนใส่วิตามินแร่ธาตุ แต่จริงๆแล้วถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่าในสูตรสองหมอมีมีเข้มข้นแล้ว ใส่สูตรสอง ไปหนึ่งซอง หลังคลอดนะทุกคน หลังคลอดให้กินปุ๊บเลย แล้วก็ให้กินหลังจากนั้นติดต่อกัน วันละหนึ่งซอง จนกว่าจะหมดหนึ่งชุด หนึ่งชุดหมอมีสิบสองบวกหนึ่งเท่ากับสิบสาม มานี่ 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 แล้วก็ วิตามินตัวนี้นะทุกคน ถ้าใครจะซื้อแยกหมอก็ขายสองร้อยยี่สิบบาท เข้มข้นมาก หนึ่งซองละลายน้ำได้ห้าร้อยลิตร หนึ่งซองละลายน้ำได้ห้าร้อยลิตร แต่นี้เราต้องการให้มันแบบเข้มข้น ก็ครึ่งซองตาเหลียว ครึ่งซอง ครั้งละครึ่งซอง อืม แล้วก็ละลาย ละลาย ไม่ต้องฉีด ใส่ อันนี้คือเป็นการทำเกลือแร่ให้ ให้ให้แม่วัว ครึ่งซอง ครึ่งซอง มันเข้มข้นมาก เมื่อคืนเราให้ไปหนึ่งซองละ เออ แล้วในสูตรสองมันก็มีวิตามินแร่ธาตุที่เข้มข้นอยู่แล้ว อ่า ให้เฉพาะสูตรสองก็ก็พอ อืม ถ้าบ้านไหนอยากให้สูตรสองอย่างเดียวก็พอนะ อืม แล้วก็คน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 นะทุกคน
อันนี้ก็เอาหานิ้ว
ให้น้ำตาล
เอาหานิ้วลงค้น
ให้ให้เป็นน้ำตาลทรายที่เรากินเองก็ได้นะ อืม หานิ้วคน
เอาหานิ้วลงค้น
เออ สูตรสองก็จะไปช่วยรักษา อ่า ขับน้ำคาวปลา รักษาการอักเสบของมดลูก รักษาการอักเสบฟื้นตัว วิตามินแร่ธาตุคีเลต รักษาตะเหลียวไปมุมนู่น เราจะได้กรอกลูกวัว
กินได้ปะ กินมา
ตะเหลียวไปมุมนู่นไง
มันกินอยู่ มันกินต่อมา
เออ แล้วก็เราจะได้ อ่าในส่วนของขับน้ำคาวปลาฟื้นตัวบำรุงบำรุงไม่ต้องฉีดยานะทุกคนมันมียาลดไข้ยาแก้อักเสบ เอส สอง เป็นสูตรที่รักษา lumpy skin นั่นแหละทุกคนเป็นสูตรรักษาแค่ขาแข็งเป็นสูตรรักษาที่อ่ารักษาอ่าการเกิดโรค Foot and Mouth Disease ปากและเท้าเปื่อยอืม แล้วทีนี้เราก็จะมากรอก อ่ะ นี่ ง่ายๆทุกคน แรกๆอาจจะไม่คุ้นชิน
นี่มันดมเลยเถอะ หรือว่าอ่าหรอปาก
นะ หนึ่งถึงสองวันแรกนะทุกคนอย่าเพิ่งผสมนมให้นะให้ถ้าแม่นมมันดีให้ลูกมันนมกินนมให้เต็มที่ก่อน อืมนอนป้อนเลยทุกคน สุดยอด ผ่านไปได้ดี นี่เดี๋ยวแม่มันก็จะไปกินน้ำตรงนั้นแสดงว่า มันไม่คุ้นชินกับกากน้ำตาลถุงทองเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายให้มันสามวันทุกคนแม่ก็ให้สามวันติดต่อกัน อ่าเป็นการฟื้นฟูเหมือนคนละทุกคนหลังคลอดอ่ะเออหมอเขาก็จะให้ให้น้ำเกลือให้วิตามินแร่ธาตุ ให้ให้ยาแก้อักเสบให้ยาอ่าฆ่าเชื้อหลายๆอย่างกับแม่ กับแม่คนกับคนอ่ะหลังคลอด อ่าวัวก็ต้องการเหมือนกันอืมวัวก็ต้องการเหมือนกันอืมนี่คือ step แรก step อีก step หนึ่งไม่ใช่ step แรกที่จะทำให้ เข้าเข้าเข้า project ที่หมอบอกว่าปั้นวัวเป็นดาวนะทุกคนอืมวันนี้ถุงทองคลอดเราก็ต้องดูแลหลังคลอดให้ดีๆอ่าดูแลสูตรโครงสร้างเนี่ยก็จะป้องกันรักษา ทำให้สะดือมันแห้งเร็วแล้วก็ไม่เป็นสะดืออักเสบสะดือเป็นหนอง อ่าแล้วก็โชคร้ายสกายแต่เหลียวมันมีห้านมใช่ไหม มันก็จะเป็นหน้าที่ของหมอที่ต้องตัดเต้าอีกเต้าหนึ่งแล้วก็ต้องดูว่าเต้าไหนที่จะต้องเหลือแล้วก็เต้าไหนที่จะเก็บ ทีนี้ อ่า ต้องรีบตัดภายในหนึ่งอาทิตย์มันจะได้ไม่มีเกิดการอักเสบ แผลก็จะแห้งเร็วอืมก็คือแต่งนั่นแหละทุกคน แต่งเต้าให้มันสวยตรงที่มันเกินก็ต้องตัด อืมถ้ามันออกมาสี่เต้าก็ไม่ต้องตัด อันนี้มันห้าเต้าเราต้องตัดทิ้งเพราะว่าอีกเต้าหนึ่งนมอีกหัวหนึ่งอ่ะโทษไม่ใช่เต้า นมอีกหัวหนึ่งมันมีห้าหัวอืมอีกหัวหนึ่งมันจะ เป็นหัวหัวลีบหัวไม่มีน้ำนมหัวไม่มีรู ไม่มีรูเป็นแถมมาเฉยๆเอาไว้ก็ ทำให้มันไม่สวยงามอย่างนี้แล้วกันทำให้มันไม่สวยงามอืมแล้วก็ต้องแต่งส่วนที่เกิน นะแล้วก็ตัวสูตรโครงสร้างเนี่ยก็จะช่วยทำให้สะดือมันแห้งเร็วป้องกันลูกวัวเป็นไข้ ไม่สบายด้วยอืมแล้วก็ ตัว ขยายโครงสร้างเนี่ยอ่าจะมียา อ่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลดลงเหลือแค่สองหางพอนะ อืม เออยามันเยอะเกิน อืม เดี๋ยวยาจะไล่ ก็กรอกลูกวัววันละหนึ่งครั้งนะทุกคนวันละหนึ่งครั้ง อ่าช่วงหน้าฝน การความชื้นก็มีผลทำให้สะดือลูกวัวแห้งช้านะทุกคน อ่าเช่นกันช่วงที่เกี่ยวข้าวใหม่ๆก็มีผลที่จะทำให้เกิดการ อักเสบของสะดือลูกวัวได้อ่า ตอข้าวตอซังข้าวหญ้าค่ะหญ้าแข็งๆทิ่มสะดือก็ทำให้เกิดอาการสะดืออักเสบ สะดือเป็นฝีสะดือเป็นหนองก็เป็นเหตุโน้มนำทำให้เกิดไส้เลื่อน เพราะฉะนั้น อืมการจัดการหลังคลอดแล้วก็ช่วยในการเสริม สูตรตัวนี้เป็นสูตรขยายโครงสร้างจะมีนมเหมือนที่หมออธิบายไปเมื่อกี้ แล้วก็แม่ก็ เอ ส สอง ก็คลอดปกติอย่างถุงทองไม่ต้องฉีดยา พอใน เอ ส สอง มันมีเพียงพอแล้วอืมแล้วก็มันจะทำให้ ขับน้ำเข้าปลาวงรอบ อ่า การเป็นสัตว์หรือว่าสุขภาพของแม่ไม่มีปัญหาเรื่อง หลังคลอดแล้วไม่เป็นสัตว์จะไม่ค่อยเจอ นี่ไงถุงทองมันกินแล้ว อืมวัวหมอมันคุ้นชินกับกากน้ำตาลทุกคน หลายๆบ้านจะบอกว่าอย่าให้กากน้ำตาลอย่าให้วัวกินกากน้ำตาลมันจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นผสมไม่ติดลูก อันตรายต่อลูกแล้วก็แม่มีปัญหานู่นนั่น วัวหมอกินกากน้ำตาลมาตั้งแต่เลี้ยงเลยทุกคน คือเราเราหมดค่ากากน้ำตาลไปเยอะอืม กากน้ำตาลโมเลสนี่แหละทุกคนมันก็จะเป็นตัวไปช่วยในการย่อย อ่าช่วยย่อยอ่าช่วยให้วัวย่อยอาหารได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นตัวที่เพิ่ม เพิ่มพลังงานเพิ่ม energy ให้กับตัวตัววัวอืมแต่ถ้าบ้านไหนสะอาดมากๆคลีนสุดๆจะให้เป็น น้ำตาลของคนก็ได้นะทุกคนอืม ก็ จะดีมากเลยแต่ว่าอันนั้นราคาต่อกิโลมันแพงไงอันนี้คือ กากน้ำตาลโลละสิบบาท ซื้อตั้งแต่โลละเจ็ดทุกคนตอนนี้กากน้ำตาลขึ้นมาโลละสิบบาท นะ ทุกคนนี่คือการจัดการแม่หลังคลอดแล้วก็ดูแลลูกไปพร้อมๆกันอืมแล้วก็แม่ถุงทองคลอดวันนี้ถ้าจะให้รอบแม่ถุงทองท้องได้ทุกปีแม่ถุงทองต้องเป็นสัตว์และผสม และผสม อืมได้รับการผสม X ภายใน เดือนมกราปีหกห้า นะ ซึ่งไม่น่าไม่น่ามีปัญหาหรอก อืมปกติสามเดือนสี่เดือนก็ก็เป็นสัตว์ละ อืม เนี่ยเห็นไหมทุกคนการสะสม back fat การสะสมพลังงานใต้ผิวหนัง เนี่ยมีความสำคัญและจำเป็น สำหรับแม่แรกสำหรับแม่หลังคลอด เพราะว่าแม่จะดึงเอาพลังงาน มาใช้หลังคลอด แล้วก็ต้องดูแลรักษา อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สมดุลของตัวเอง เพราะว่าพลังงานของแม่ อันดับแรกที่นำมาใช้เลย ที่นำไปสร้างพูดผิดที่นำไปสร้างเลย ทุกคนเห็นเต้านมไหม เนี่ยพลังงาน พลังงานแรกเลยสำหรับ ทั้งคนและสัตว์ เวลาเป็นแม่ลูกอ่อนเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องนำไปสร้างคือสร้างนม สร้างนมให้ลูก แล้วหลังจากนั้น ส่วนที่สองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเดินนั่งนอนหายใจ ส่วนที่สามเอาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายอ่าส่วนที่สึกหรอของร่างกายก็เนี่ยแม่ลูกอ่อนก็เกิดการหลุดลอกเกิดการ อ่าอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างสูญเสียอะไรหลายๆอย่างอ่าในส่วนของอ่าซ่อมแซมส่วนมดลูกอ่าซ่อมซ่อมแซมส่วนที่ อ่าถูกขับถูกสูญเสียเสียหายออกมา แล้วก็ ส่วนที่สี่ อ่าเมื่อถึงช่วงที่เขาพร้อมแล้ว เขาก็จะเอาไป ใช้ในการเตรียมพร้อมที่จะเป็นแม่หรือท้องถัดไป เพราะฉะนั้นถ้าเราสะสม หรือให้ พลังงาน ไม่ถึงแม่จะโทรม ลูกจะโทรมแล้วก็จะมีผลต่อการเป็นสัตว์ในรอบต่อไป และก็จะส่งผลต่อ สุขภาพ ของลูกและแม่ในท้องถัดไป อืม นะ ทุกคนเข้าใจเนาะ อืม หลายๆคนก็บอกว่าหมออธิบายชัดเจน หมออธิบายเข้าใจในแต่ละเคส ในแต่ละกรณีที่หมอ หมออยากบอก หมออยากแชร์ หรือหมออยากแบ่งปัน ก็ขอบคุณ ถ้างงหรือสงสัย คอมเมนต์ใต้คลิป ใต้ YouTube หมอได้ สงสัยตรงไหนมา มา ถามได้ แลกเปลี่ยนกัน นะ ทุกคน อืม เดี๋ยววันนี้ สกายกินยาไปค่อนข้างโอเวอร์โดสนะทุกคน สามหางช้อนให้เยอะไป เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลดลง วันนี้อาจจะมีอาการซึ่งซึ่งซึมซึม อืม นะ เอส สอง วันนี้เดี๋ยวหมอจะส่งของให้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวแจ้งไปทำ ช่องทางที่เราติดต่อกันนะ จ๊ะ ดูแลสุขภาพเด้อ